ค่ะ วันนี้เราพาเพื่อนๆมาทำเมนูผัดฟักทองนะคะ ผัดฟักทองโหระพาหมูสามชั้นสไลด์ค่ะ
Okay.
นี่เราก็ใช้หมูสามชั้นสไลด์นะคะ แล้วแต่ความชอบเนื้อสัตว์เลยนะคะ ใครๆชอบใส่แบบไหนก็เปลี่ยนได้นะคะ มีฟักทองค่ะ
Okay.
เราก็หั่นเป็นชิ้นแบบนี้นะคะ พริกกระเทียมค่ะ หมูสามชั้นสไลด์ค่ะ ใบโหระพาค่ะ โอเคค่ะ แล้วเราก็จะไปทำกันเลยค่ะ ผัดฟักทองใบโหระพาค่ะ ค่ะ เราก็ตั้งกระทะนะคะ พอน้ำมันร้อนเราเอาหมูสามชั้นไปผัดค่ะ พริกกระเทียมเราจะใส่ทีหลังนะคะ
Okay.
ที่เราใส่พริกกระเทียมทีหลังเพราะไม่ให้ฉุนเพื่อนบ้านนะคะ ฟักทองค่ะ เติมน้ำไปสักนิดนะคะ เร่งไฟเลยค่ะ เราก็จะผัดแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าฟักทองจะสุกแล้วเราค่อยใส่พริกกระเทียมค่ะ ค่ะ ฟักทองเริ่มจะสุกแล้วค่ะ เราก็ใส่พริกกระเทียมลงไปเลย อันนี้ลดขั้นตอนในการฉุนนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ใส่ผงซุปหมูลงไปค่ะ แล้วก็น้ำมันหอย น้ำตาลเราไม่ใส่นะคะ น้ำตาลนิดหน่อยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็รอฟักทองสุกเราจะใส่ใบโหระพาลงไปอีกทีนึงนะคะเพื่อนๆค่ะฟักทองสุกแล้วเราก็จะใส่ใบโหระพาลงไปเลยค่ะ ขั้นตอนนี้คือขั้นตอนสุดท้ายก็คือเสร็จแล้ว สุกพร้อมทานค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ไปเสิร์ฟกันค่ะ
Okay.
เสร็จแล้วค่ะ เมนูผัดฟักทองใบโหระพาหมูสามชั้นสไลด์ของเรานะคะ เนี่ยค่ะ ทานเฉพาะผัดฟักทองก็ได้นะคะ ถ้าทานผัดฟักทองแป้งข้าวก็ทานให้น้อยนะคะ เพราะฟักทองเขาก็เป็นแป้งเหมือนกันค่ะ โอเคค่ะ ไปทานข้าวกันค่ะ